วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ กล้วยหอมบดให้ละเอียด ใส่ข้าวโอ๊ต1ช้อน ไข่1ฟอง นม 70 มิลลิลิตร น้ำตาล1ช้อน คนให้เข้ากัน เทกล้วยบดลงไปในถาด โรยอัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง อบไฟ 160 องศาเป็นเวลา 25 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กก้อนเมฆกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ตอกไข่3ฟองลงในชาม แยกไข่ขาวและไข่แดง เติมมะนาวลงในไข่ขาวแช่แข็ง น้ำตาล 30 กรัมแบ่งใส่2ครั้ง ตีจนละเอียดเป็นฟอง ใส่น้ำตาลอีกครั้ง ตีให้เข้ากันจนเนียนตั้งยอด ใส่แป้งข้าวโพด10 กรัม ตีต่ออีก1นาที ใส่ไข่ขาวลงถาดอบ ทำเป็นก้อนกลมๆ ตกแต่งด้วยธัญพืช อบไฟ 140 องศา 35 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กก้อนเมฆกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ไข่ขาว3ฟอง น้ำตาล1ช้อน น้ำมะนาวเล็กน้อย ตีจนไข่ขาวขึ้นฟูตั้งยอด เทใส่กระดาษรองอบ ใส่ธัญพืชตามชอบ อบไฟ 150 องศา 20 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวพอร์คชอปกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หมูพอร์คชอปใช้ส้อมจิ้มให้ทั่ว สับด้วยหลังมีดใส่ชาม พริกไทย พริกป่น เกลือ ต้นหอมขิง ผสมให้เข้ากันหมักไว้ 20 นาที ตอกไข่1ฟอง ใส่แป้งทอดกรอบ1ถุง น้ำเล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน นำหมูมาชุบแป้งให้ทั่ว น้ำมันร้อน ทอดด้วยไฟอ่อน 8 นาที ซีอิ๊วขาว 30 มิลลิลิตร ซอสวุสเตอร์ 10 มิลลิลิตร ซีอิ๊วดำ 5 มิลลิลิตร ซอสหอยนางรม 1 ช้อน น้ำตาลครึ่งช้อน ผง5เครื่องเทศครึ่งช้อนชา แป้งมัน 1 ช้อน น้ำ 200 มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากันเทลงในหม้อ ใส่เค้กข้าวลงไป เคี่ยวยไฟอ่อน 3 นาที ตักใส่จาน ใส่หมูพอร์คชอปทอด ราดน้ำซอส พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวโพดนึ่งกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ข้าวโพดหวานสดตัดหัวออก แกะเปลือกข้าวโพดออก ตัดปลายข้าวโพดออก แช่น้ำไว้ 10 นาทีสะเด็ดน้ำและพักไว้ บดข้าวโพดด้วยที่สไลด์ผัก ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาล แป้งข้าวโพด 2 ช้อน แป้งข้าวเหนียว 1 ช้อน ยีสต์เล็กน้อย ผสมให้เข้ากัน ตักข้าวโพดใส่ลงในใบข้าวโพด ใส่ผลไม้แห้งที่ชอบ ปิดฝานึ่ง 10 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวโพดนึ่งกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ น้ำเดือด ใส่ข้าวโพดป่น 100 กรัม คนให้เข้ากัน ไข่ 2 ฟอง น้ำตาล 20 กรัม ยีสต์ 2 กรัม ผสมให้เข้ากัน แป้ง 200 กรัม คนให้เข้ากัน น้ำมัน 20 กรัม คนให้เข้ากันจนแป้งเนียน ใช้ไม้นวดแป้งคลึงให้เรียบ วางบนหม้อนึ่ง ใส่แครนเบอรี่แห้ง พักแป้งครึ่งชั่วโมง แล้วนึ่งเป็นเวลา 15 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ กล้วยหอม1ลูกบดให้ละเอียด ไข่1ฟอง ข้าวโอ๊ต160 กรัม นม 50 มิลลิลิตร ธัญพืชตามชอบ ผสมให้เข้ากัน เทใส่กระดาษรองอบเกลี่ยให้เรียบ อบไฟ 170 องศา 20 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวเหนียวกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ แป้งข้าวเหนียว 150 กรัม แป้งข้าวโพด 20 กรัม น้ำตาล 30 กรัม คนให้เข้ากัน น้ำมันข้าวโพด 20 กรัม นมสด 250 มิลลิลิตร คนให้เข้ากันปิดด้วยพลาสติกแรปเจาะรูให้ทั่ว นึ่งด้วยไฟแรง 20 นาที ถั่วลิสง งาดำ แครกเกอร์ ปั่นจนละเอียด ใส่น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน นึ่งแป้งแล้วใส่เนย 10 กรัม ผสมให้เข้ากัน ดึงแป้งให้ยืด แบ่งเป็นก้อนๆ นำมาใส่ไส้ ห่อไส้ปั้นเป็นก้อนกลมๆ โรยหน้าด้วยแป้งถั่วเหลือง และคลุกไส้ถั่วงา พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวเหนียวกล้วยกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ปอกเปลือกกล้วยออก ใส่กล้วยในชามบดให้ละเอียด น้ำตาล แป้งข้าวเหนียว ผสมจนแป้งเนียน นำมาปั้นเป็นก้อนกลมแบน นำมาชุบไข่ ชุบเกล็ดขนมปัง ทอดไฟปานกลางจนเหลืองกรอบ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวเหนียวพุทราจีนกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ พุทราจีนตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่แป้งข้าวเหนียว 300 กรัม ใส่พุทราจีน ลูกเกด ผสมให้เข้ากัน เติมนม 200 กรัม ผสมให้เข้ากันจนแป้งเนียน นำมาปั้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ใส่ลงในหม้อนึ่ง ตกแต่งด้วยพุทราจีน นึ่งเป็นเวลา 25 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กข้าวโอ๊ตกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ตอกไข่2ฟองลงในชาม นม 50 กรัม ข้าวโอ๊ต 60 กรัม ผงฟู 2 กรัม น้ำตาล 10 กรัม คนให้เข้ากันพักไว้ 5 นาที เทลงในแม่พิมพ์ที่ทาน้ำมันไว้ ตกแต่งด้วยถั่ว อบไฟ 160 องศา 20 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กถั่วเขียวเย็นกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ถั่วเขียวแช่น้ำ 4 ชั่วโมงจนนิ่ม นำไปนึ่ง 20 นาที เทใส่ชาม เติมน้ำตาล 1 ช้อน แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อน นมปริมาณที่เหมาะสม คนให้เข้ากัน เทใส่พิมพ์ นึ่งด้วยไฟแรงครึ่งชั่วโมง นำออกมาพักให้เย็น หั่นเป็นชิ้นๆ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กถั่วแดงหมื่นลี้กันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ถั่วแดง 300 กรัม แช่น้ำ 2 ชั่วโมง นึ่งด้วยไฟแรง 30 นาที เทลงในชาม นมสด 1 กล่อง แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม ผสมให้เข้ากัน ทาน้ำมันบนแม่พิมพ์ เทแป้งลงไป วางพุทราจีน นำไปนึ่ง 25 นาที แล้วแช่เย็น 2 ชั่วโมง ตัดเป็นชิ้นๆ ราดด้วยน้ำเชื่อมหอมหมื่นลี้ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กถั่วลิสงกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ถั่วลิสงครึ่งชาม เติมน้ำและแช่ไว้ประมาณ 10 นาที ใส่ในหม้อนึ่ง นึ่งด้วยไฟแรง 8 นาที หลังจากนึ่งแล้วใส่ในชาม ใส่นม 1 กล่อง แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม ผสมให้เข้ากัน ทาน้ำมันลงในแม่พิมพ์ เทแป้งลงในพิมพ์ นำไปนึ่งเป็นเวลา 15 นาที แช่เย็นเป็นเวลา 2 ชั่วโมง หั่นเป็นชิ้นๆ ราดด้วยน้ำผึ้งหอมหมื่นลี้ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กนมกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ นม 500 กรัม แป้งข้าวโพด 60 กรัม น้ำตาล 50 กรัม เนย 1 ก้อน คนให้เข้ากัน ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวจนข้นเหนียว เทใส่พิมพ์ ปล่อยให้เย็น โรยเกล็ดมะพร้าวลงบนเขียง เทเค้กนมออกจากพิมพ์ คลุกเกล็ดมะพร้าวให้ทั่ว ตัดเป็นชิ้นๆ พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำเค้กนมแก้วมังกรกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ เทนม 500 กรัมลงในหม้อ เติมแป้งมัน 60 กรัม น้ำตาล 50 กรัม น้ำแก้วมังกร 30 กรัม ผสมให้เข้ากัน เปิดไฟอ่อนเคี่ยวจนเหนียว เทลงในแม่พิมพ์ ใส่ในตู้เย็น 1 ชั่วโมง โรยเกล็ดมะพร้าวให้ทั่ว หั่นเป็นชิ้นๆ จัดใส่จาน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ